ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงยังงงไม่หายมิดฟิลด์ทีมชาติไทยชุด Blue Lock เล่าวินาทีโดนเหลืองแดงปริศนาเกมดวลยักษ์ใหญ่ออสเตรเลีย โดยการนี้ทางด้านของเผยที่มาของกรณีที่2ใบเหลืองของรพีพัฒน์ พาไทยสงฆ์นะฮะซึ่งรพีพัฒน์ พาไทยสงฆ์กองกลางทีมชาติไทยชุด U20 ปีเผยถึงกรณีที่โดนใบเหลือง2ใบและเป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนามในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะออสเตรเลียไปได้ 1-0 ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกU19 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2024 ได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยเหมือนว่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่าครับตอนใบเหลืองแรกเนี่ยออสเตรเลียล้ำหน้านะและเราได้ฟรีคิกและผมจะส่งบอลให้กับเพื่อน ปาริพันธ์วงศาแต่ว่าผู้ตัดสินเข้าใจว่าผมถ่วงเวลาก็เลยโดนใบเหลืองใบแรกไป ส่วนใบที่2นะฮะก็เกิดจากการฟาวล์อย่างเห็นได้ชัดเลยครับก็ขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเล่นจนสามารถเอาชนะออสเตรเลียได้ส่วนตัวเสียดายมากครับที่หมดสิทธิ์เรื่อง ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศแต่ก็จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนนะเหมือนแฟนบอลคนหนึ่งอยู่ข้างสนามครับซึ่งข้อมูลจากฝ่ายจัดการแข่งขันได้ลงบันทึกในรายการการแข่งขันในครั้งนี้บอกว่าพระพิพัฒน์เนี่ยโดนใบเหลืองใบแรกนาทีที่61ภาพถ่ายสดนะฮะไม่จับให้เห็นก่อนที่นาทีที่63จะโดนใบเหลืองที่2และก็เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปส่งผลให้นัดชิงชนะเลิศเจ้าพีจะติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในการล่าแชมป์อาเซียนในวันจันทร์ที่19กรกฎาคมนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็ว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยชุด U20 ปีกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติไทยชุด U20 ปีนะฮะ ประกาศสู้กับทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียเรียกว่าเต็มสูบเอาถ้วยแชมป์กลับในประเทศไทยครั้งนี้ได้โดยทัพช้างศึกจะฟุตบอลทีมชาติไทยไม่หวั่นแม้จะชนเจ้าถิ่นอินโดนีเซียในรอบชิงแม้ว่าจะไม่ฟูลทีมต้องหมดสิทธิ์ในการใช้งานรพีพัฒน์ พาดไทยสงฆ์ที่ติดโทษแบนโดนใบแดงจากเกมรอบรองในครั้งนี้โดยความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกฟุตบอลชายทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอลรายการชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2024 ณ สนาม BGT Stadium เวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยที่ประเทศอินโดนีเซียทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่รอบรองชนะเลิศนะฮะเอาชนะทีมชาติออสเตรเลียมาได้ 1-0 จะพบกับเจ้าภาพอีเหนาทีมชาติอินโดนีเซียที่เอาชนะมาเลเซียมาได้ 1-0 โดยความพร้อมของทีมชาติไทยชุด U19 ปีก่อนเกมในครั้งนี้ทางด้านของเอเมอร์สัน เปเรล่ากุนซือใหญ่ของทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเรานั้นมีเวลาพักเพียงแค่วันเดียวในการฟื้นฟูร่างกายก่อนที่จะลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศต่อไป เราจะพยายามวิเคราะห์ในเกมนี้ว่าเรานั้นผิดพลาดอย่างไรบ้างและควรจะแก้ไขตรงไหนให้ดีกว่าเดิมไหมเริ่มถึงต้องวิเคราะห์คู่แข่งอย่างทางด้านของอินโดนีเซียอย่างละเอียดนะซึ่งพวกเขาเองนั้นมีความแข็งแกร่งและก็ยังคงมีความได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ในสนามที่มีเจ้าภาพในครั้งนี้กันอีกด้วยเราจะพยายามสู้อย่างเต็มที่เพื่อจะชนะในครั้งนี้อย่างแน่นอนเราได้ดูเกมระหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียแล้วพวกเขาดูการเล่นของทั้งสองทีมเพราะว่าผมต้องโฟกัสไปที่ตัวเรามากกว่าส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศที่เรานั้นจะไม่มีรพีพัฒน์ พาไทยสงฆ์เนื่องจากว่าโทษใบแดงนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะผู้เล่นรายอื่นๆก็สามารถที่จะลงทดแทนกันได้อยู่แล้วผมเชื่อว่าเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนส่วนทางด้านของพิฆเนศ เราหะวิวัฒน์นะฮะวิงแบ็คขวาทีมชาติไทยได้กล่าวถึงเกมนัดชิงชนะเลิศที่พบกับเจ้าถิ่นอินโดนีเซียสั้นๆเลยว่าเรานั้นจะพยายามเป็นแชมป์ด้วยกันนะ ทางนี้ทีมชาติไทยคนเคยเข้าชิงชนะเลิศในรายการนี้มาแล้วมากถึง 6 ครั้งและสามารถที่จะคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้มากถึง 5 ครั้งในปี 2002 2009 2011 และก็ 2015 และก็ปี 2017 ส่วนทางด้านของอินโดนีเซียเคยเข้าชิงชนะเลิศรายการนี้มาเพียงแค่ครั้งเดียวในปี 2013 ฐานะที่เป็นเจ้าภาพและก็สามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันปีดังกล่าวในครั้งนี้กันอีกด้วยสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศจะมีการนำเทคโนโลยี VR มาช่วยในการตัดสินในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยเกมคู่ชิงชนะเลิศหากว่าเสมอกันในช่วง 90 นาทีจะมีการต่อเวลาพิเศษ 30 นาทีถ้ายังเสมอกันต้องหาผู้ชนะจากการยิงจุดโทษส่วนชิงอันดับที่ 3 หากเสมอกันในเวลาปกติจะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษในครั้งนี้ทันทีเลยนะ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอกนิษฐ์ปัญญาขึ้นปกร่วมโปรโมทอุระวะอุ่นเครื่องกับทางด้านของนิวคาสเซิล 31 กรกฎาคมนี้ โดยแฟนบอลไทยได้ลุ้นเชียร์เอกนิษฐ์ปัญญาหลังขึ้นปกร่วมโปรโมทแมตช์อุ่นเครื่องอุระวะเรดเปิดรังไซตามะสเตเดียมปะทะกับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลทีมชั้นนำจากทางด้านของลีกแดนผู้ดีวันพุธที่ 31 กรกฎาคมนี้เริ่มเตะในช่วงเวลา 5:30 น.หลังจากที่สโมสรนิวคาสเซิลทีมชั้นนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นเตรียมความพร้อมก่อนจะสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ 2024 และก็ลงอุ่นเครื่องนัดแรกเอาชนะฮักซิตี้ไป 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนจะออกเดินทางมายังประเทศญี่ปุ่นทำศึกเจลีกอินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์ 2024 จำนวน 2 แมตช์พบกับอุระวะเรดและก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอส ล่าสุดนั้นอุระวะเรดจัดโปรแกรมนะฮะการโปรโมทการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงวันพุธที่ 31 กรกฎาคมนี้ที่สนามไซตามะสเตเดียม 2 เวลา 17:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ผ่าน Facebook Fanpage อุระวะเรดไดมอนด์โดยขึ้นภาพกับบรรดานักเตะตัวหลักของทีม และหนึ่งในนั้นก็มีทางบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญารวมอยู่ด้วยทางนี้เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาลงสนามให้กับทางด้านของปีศาจแดงแห่งเอเชีย ช่วงซีซั่นนี้ไปแล้วมากถึง 11 นัดรวมทุกรายการทำไป 1 แอสซิสต์ส่วนผลงานของอุระวะเรดในปัจจุบันรั้งอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนในศึกฟุตบอล J1 ลีก 2024 ลงเตะไปทั้งสิ้น 24 นัดมีทั้งหมด 33 แต้ม ตามหลังโซนลุ้นพื้นที่ไปเล่นถ้วยสโมสรเอเชียอยู่มากถึง 11 แต้มในขณะนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันอุ่นเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะของทางด้านนิวคาสเซิล ภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวประกอบไปด้วยในวันพุธที่ 31 กรกฎาคมพบกับทางด้านของอุระวะเรดไดมอนด์และปิดท้ายในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่สนามนิสสันสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจเอกนิษฐ์ปัญญาคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงลำพูนก้าวล้ำใช้ระบบสแกนตั๋วผ่านประตูอัตโนมัติเข้าชมเกมในครั้งนี้นะโดยราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะฮะก้าวล้ำเทคโนโลยีไปอีกหนึ่งขั้นโดยการก้าวไปใช้ประตูอัตโนมัติและก็ตู้สแกนบัตรแทนการใช้พนักงานยืนสแกนหรือว่าตรวจตั๋วเข้าชมแฟนบอลซึ่งเริ่มกันที่ 11 สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยการนี้ลำพูนวอริเออร์เตรียมจะใช้รังเหย้าแห่งสโมสรใหม่นะฮะลำพูนวอริเออร์สเตเดียมที่จะเปิดใช้งานในการแข่งขันไทยลีก 1 ในฤดูกาล 2024 ซึ่งระบบดังกล่าวนั้นที่เตรียมจะใช้นั้นจะกลายมาเป็นสโมสรแรกของประเทศไทยที่มีการใช้ระบบสแกนตั๋วผ่านเข้าประตูอัตโนมัติเข้าสนามโดยระบบดังกล่าวนั้นจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับการสแกนตั๋วของรถไฟ BTS สำหรับทางด้านของทีมราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์จะมีโปรแกรมลงเกมเหย้าที่สนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมตั้งแต่นัดแรกที่เปิดซีซั่นของไทยลีก 1 ในฤดูกาล 2024 ทันทีวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมรับมีการมาเยือนของทีมอุทัยธานี FC ในเวลา 18:30 น.ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ก็เปิดใช้งานพร้อมเลยนะฮะกับด้านฤดูกาลใหม่ในครั้งนี้แบบเต็มระบบเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกเชือดวิเซลโกเบไป 3-2 เกมปริซันเอเชียโทนาโดยกันนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเฉือนชนะวิเซลโกเบทีมแชมป์เจวันลีก 2023 แบบสุดมันไป 3-2 ในศึกฟุตบอลนัดพิเศษปริซันเจลีกเวิลด์ชาเลนจ์ 2024 เมื่อวันที่ผ่านมาณสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น โดยเกมนี้ผู้มาเยือนไก่ดูทองนำทัพมาโดยอังเก้ปอสเทโกกูกุนซือที่เคยพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคว้าแชมป์เจวันลีก 2019 ได้กลับมาเยือนประเทศญี่ปุ่นกันอีกครั้ง พร้อมกับส่งผู้เล่นจัดเต็มเป็นตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นทั้งซนฮึงมิน เจมส์เมดิสัน เบรนแดนจอห์นสัน เคเยนโดคูโรดาสเกสกี้ อิฟบิซูมา ปาสมาตาซา เปโดเปโร เอมาซอน โรยาว อาซีเกร เบนเดวิช และก็กูเยโม วิคาริโอ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ